ครับพบกันอีกแล้วครับช่วงแบ่งปันพระเครื่องนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอพระปิดตาของวัดสะพานสูงครับเป็นของ หลวงปู่เอี่ยม และหลวงพ่อทองสุขนะฮะ ซึ่งหลวงพ่อทองสุขเป็นศิษย์ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็มีหลายพิมพ์นะฮะหลากหลายพิมพ์พอดีสายตรงก็ผมขอแบ่งมาจากเขานะครับสะสมมาประมาณสัก3 เดือนแล้วครับนะฮะ3 เดือนเริ่ม ก็คือ เริ่มตั้งแต่แบบองค์นี้นะครับองค์นี้ก็คือองค์แรกที่ผมสะสมนะฮะก็คือ พระปิดตาแบบ เนื้อแบบ เก่ามากครับนะครับแล้วก็ ด้านหลังเนี่ย เนื้อแห้งแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยครับแล้วผมก็ นำไปใช้งานแล้วก็มีประสบการณ์มากมายครับนะครับ ผมก็แบ่งปันให้เพื่อนสมาชิกไปหลายองค์แล้วนะครับนะพระปิดตา วัดสะพานสูงนะครับแต่ถามผมนะว่าองค์ไหนทันหลวงปู่เอี่ยมหรือหลวงพ่อทองสุขผมไม่ทราบนะอันนี้เป็นองค์แรกนะครับแบบนี้สวยงามครับนะครับผมนับถือทุกองค์นะครับ นะครับ องค์ที่สองเนี่ยเขาเลี่ยมแบบว่ากันน้ำอย่างดีฮะอันนี้แบบแห้งมากเลยนะครับเนี่ย แห้งจริงเนี่ยเพื่อนๆที่มีความรู้ก็ช่วยชี้แนะผมหน่อยนะครับ องค์นี้แบบโห เนื้อแบบ สวยฮะแห้งนะครับแล้วก็ นี่แหละครับ คือตามประวัติที่ผมฟังเซียนมาเขาบอกว่า หลวงพ่อทองสุขหลวงปู่เอี่ยมก็ สร้างมาเรื่อยๆครับ ทีละนิดละหน่อยแล้วก็เสกไปครับนะฮะ เพราะฉะนั้นรูปร่างหน้าตาอาจจะ ใกล้เคียงกันบ้างหรืออาจจะต่างกันบ้างครับแล้วแต่พิมพ์ที่ท่านสร้างนะครับ ครับผม องค์ที่3เนี่ยก็แบบนี้นะครับ จอแบบ ลักแดงๆหน่อยนะครับอันนี้เนาะ ลักแดงๆนิดนึงนะครับ นี่องค์นี้ก็สวย สวยแบบนะฮะ ลักแดงๆแบบนี้ครับ พอดีเทสกล้องมาใหม่ครับกล้องเก่านะครับแต่ว่าผมมองว่าเข้าตาผมดีผมเลยเอามาลองเทสดู เจาะดีครับกล้องตัวนี้นะครับ องค์นี้ก็ ลักแดงเนี่ย ผิวนี่แห้งๆเลยนะครับนี่ ผิวแห้งๆเหมือนกันนะฮะสององค์นี้ก็จะเหมือนกันนะครับผมเนี่ย นี่ครับ ก็ ผมก็สะสมไว้นะครับนี่ครับผมนะฮะ อย่างน้อยก็เอาไว้ดูพิมพ์ดู เก่าดูใหม่ดูประมาณนี้นะครับองค์ต่อมาก็ หลักยังแน่นอยู่เลยครับเก่ามากนะครับ นี่นะครับ โหองค์นี้ก็ ครับ จัดแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ สงสัยต้องไฟต้องจัดใหม่นะครับซื้อมาใหม่นะฮะ นี่เป็นไฟหลอดธรรมดาเนาะ ต้องใช้ LED วงกลมนะฮะโอเคครับเนี่ยโหลักแบบแน่นๆเลยฮะ นี่น่าจะเป็นจุ่มลักนะครับเนี่ยจุ่มลักนะฮะ คือลักของที่ผมสังเกตมาไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ของจริงเนี่ยก็จะมีหลายแบบมากนะครับเพราะฉะนั้น ต้องคนที่เชี่ยวชาญจริงๆจะดูเป็นนะผมก็เพิ่งเริ่มนะครับก็ถามคนนู้นมั่งคนนี้มั่งฮะก็ ต้องมีตัวอย่างก่อนนะครับว่าเป็นยังไง องค์นี้จะเป็นแบบพุงป่องนิดนึงนะเห็นไหมครับนี่ องค์นี้ครับ ด้านหลังไม่มีเนาะนะครับ ก็จะออกพุงป่องนิดนึงนะฮะแบบนี้เลยครับ รักแดงๆแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลยครับโอเค เข้มขังนะครับเข้มขัง เข้มขัง ออกแบบนี้ครับผมนี่ครับ องค์นี้น่าจะเคย ใส่เลี่ยมทองมาแล้วหรืออาจจะเลี่ยมแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วฮะ กันน้ำอย่างดีเลยนะครับนี่ครับ องค์นี้ก็ เก่าดีครับแบบนี้เลยครับนี่ นะครับ นะครับแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ กล้องนี้เจาะดีมากฮะโอเคนะเห็นแบบ โอเคนะครับนี่ แบบนี้เลยครับก็เก่าแล้วฮะ ต่อมาเป็นพิมพ์เล็กครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า สร้างปีไหนนะนี่เป็นแบบพิมพ์เล็กแบบนี้เลยครับสองหน้าครับ องค์นี้เป็น พระปิดตาแบบสองหน้าครับ สองหน้าเนาะแบบนี้ นะครับ สองหน้าใช่ไหมสองหน้าครับ อ๋อมีแบบ นี้ด้วยฮะ องค์นี้น่าจะ สุดยอดเลยนะครับเนี่ยองค์นี้ สองหน้า เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย โอเค พระปิดตาแบบ สองหน้าครับหน้า โอเคองค์นี้ก็เป็น ถักเชือกนะครับโอ้โห ดูสิครับการถักเชือกนะครับถักแบบรายละเอียดยิบเลยฮะองค์นี้ครับ เชือกที่ถักก็ น่าจะเก่าแก่นะให้ดูลายใกล้ๆเนาะ นี่แหละครับ โอ้แบบนี้ครับ แน่นอนครับ โอ้โห นี่ครับ ต่อมาจะเป็นองค์เดียวกับที่อยู่ใน องค์นี้ครับคล้ายๆกันนะฮะ แต่ได้มาต่างเขาเรียกว่าต่างวาระกันนะครับนี่ได้มาทีหลังนะครับ ถ้าดมก็จะมีกลิ่นหอมแบบ เนี่ยผมสัมผัสดูแล้วแบบ ยังไงก็เก่าครับแต่ว่าจะเก่าขนาดไหนอ่ะก็เรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่า ดูครับเก่ามากเลยครับเนี่ย กล้องตัวนี้เจาะดีมากเลยครับ นี่นะครับ ก็ ครับแบบนี้ครับ ตรงนี้ สวยครับสวยนะครับ ครับผม ต่อมาแบบนี้ครับนี่ก็เบาไปอีกแบบนะฮะนี่จะเป็นแบบลักแดงๆครับ ลักแดงๆแบบนี้ฮะ นี่แหละครับ ครับ พอกี้เก็บมาหลายเดือนแล้วครับก็ มีโอกาสที่จะเอามา เรียกว่า รวมกันครับเป็นเซตของวัดสะพานสูงนะครับนี่ครับผมนี่ครับ โอเคครับสวยครับเนี่ย ตรงนี้ก็ สวยไปอีกแบบนะครับแน่นๆแบบนี้เลยครับผมนะฮะ ครับผม ครับ ครับ องค์นี้ต่อมาจะเป็นแบบคล้ายๆกันแต่ว่ามีพิมพ์ประกบด้านข้างแบบเห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวงานแบบโหแห้งแล้วก็กุกนี่จุ่มรักแบบดำ เก่ามากเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับครับผม ชุดนี้ก็จะใกล้เคียงกันเนาะอันนี้จะเป็นแบบเนื้อโลหะจะมี2องค์เนาะครับแบบนี้ฮะ เป็นเนื้อโลหะน่าจะเป็นตะกั่วเก่านะครับปิดทองด้านหลังด้วยครับแบบนี้ครับ ปิดทองด้านหลังด้วยนะฮะแล้วก็หนักครับอันนี้เป็นตะกั่วครับ หรือเป็นโลหะพิเศษถ้าพี่ๆรู้ก็ช่วยแจ้งผมหน่อยนะแบบนี้ฮะ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีทองแบบนี้ด้วยครับ ครับผมแบบนี้ฮะ ครับ โอเคก็เหมือนกันเนาะสององค์นี้นะฮะ ต่อมาก็จะคล้ายๆกันเลยครับเนี่ยผมก็เก็บ องค์นี้ก็ออกแดงๆนิดหนึ่งแดงดำเนาะเนี่ย ก็เก็บมีหลายพิมพ์เนาะ องค์นี้ก็แดงดำนะครับแบบนี้เลยครับ แดงดำ มีหลาย ท่านที่วัดคงจะมีหลายพิมพ์นะครับหลง นี่นะฮะ โอเคนะแบบนี้ครับ ครับผมน่าสวยครับ ต่อมาก็ใกล้เคียงกันครับผมแต่ว่าองค์นี้ก็จะแบบ มีความขยายด้านกว้างนิดนึงนะฮะด้านกว้างนิดนึงนะครับแล้วก็พุงปล่องก็จะเหมือนองค์นี้นะครับเนาะครับ แบบนี้ฮะ ลักก็ เก่าๆแบบนี้แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยครับผมนี่ครับ ครับผมครับ ต่อมาองค์นี้ นะครับ แบบว่าเป็นองค์พิเศษนิดนึงนะฮะ คาดว่าจะเป็นการจุ่มรักหรือถักเชือกมั้งครับเนี่ยองค์นี้ เก่าแน่นอนครับมี ถักเชือกด้วยครับเนี่ย ถ้าดูดีๆเนาะนี่มีเชือกแบบ โอ้องค์นี้เก่าจริงครับ มีถักเชือกบริเวณด้านหลังด้วย ลงรักถักเชือกนะครับแบบนี้ครับ นะครับผมลงรักถักเชือกเนาะนี่ครับ โอเค แต่สวยครับนะจริงก็ สวยงามแบบนี้ฮะ ตีกล้องอาจจะไม่ชัดเนาะแต่ว่า ลองกล้องใหม่ครับแต่เป็นกล้องเก่าเนาะเมื่อวานลืมมากล้องไปดูครับ ลืมมากล้องไป ปกติก็ใช้กับนิคอนนะครับแต่ก็ลืมมาไปครับ <laughs> เลยต้องไป พี่เขามีแบ่งพอดีของเข้าตาพอดีองค์นี้เป็น ลูกอมหลวงพ่อเอี่ยมนะครับนี่ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อแบบนี้นะฮะ มีฝังตะกรุดด้วยนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับผมจะสวยแบบนี้นะ เนื้อสวยมากเลยครับนี่ครับ ก็เป็น ชุด พระหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็ที่เขาเรียกว่าทัน หลวงพ่อทองสุขหลวงปู่เอี่ยมเนาะแบบนี้ครับก็ต้องผมต้องเก็บไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมศรัทธาอยู่แล้วครับนะ ครับ นี่ฮะ ต่อมาจะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงเนาะ ที่หลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับหลวงพ่อรวยปลุกเสกเดี่ยวด้วยนะครับเนี่ย หลวงพ่อรวยปลุกเสกเดี่ยวท่านที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเอี่ยมหรือหลวงพ่อรวยนะครับก็ สั่งมาได้นะครับนี่เป็น มีตอกโค้ดด้วยครับ2โค้ด3โค้ดเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นหนุมานนะครับ องค์นี้เขาปกติเขาเปิด500แต่ว่าจริงๆ น้องก็บอกโอเคก็ ขอเป็นราคาพิเศษแล้วกันเนาะพร้อมส่งก็ประมาณ400 บาทครับ พร้อมส่ง400 บาทเลยนะครับ พร้อมทำบุญด้วยนะครับนี่ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับอัปปาก้า ครับ3ตอก3โค้ดชัดเจนนะครับ ในกล่องหลวงพ่อรวยปลุกเสกเดียวนะครับ ปี57นะฮะนี่ ปี57เนาะครับ ปี57นะครับ มีอยู่ ประมาณ8เหรียญนะครับสนใจก็ inbox มาได้ครับแล้วก็นี่ อันนี้น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งฮะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ ก็ราคาเท่ากัน400 บาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับนะฮะ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามช่อง นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับก็ข้อมูล เดี๋ยวหามาเพิ่มเติมแล้วก็จะจัดหามาเพิ่มเติมยังไงก็จะ ไลฟ์ให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ